ร้านที่สองครับ gugu chicken เราไปกินกัน
เดี๋ยวกินแบบเพียวๆก่อนกัน
รสชาติเหมือนไก่ป๊อปหน้าโรงเรียนเลยครับ อันนี้คือที่ผมคิดนะครับ <laughs> กินอีกคำเลย
ร้อน
เขาเพิ่งทอด
ต่อไปกินแป้งกันต่อเลยครับ
เขาเรียกอะไรตอกตอกอะไม่รู้อะ
ป๊อกเหรอ
เอออะไรตอกตอกอะไม่รู้อะ
ของมันเป็นแป้งเลยมั้ย
อืมแป้งทอด
มาลองกินแบบจิ้มซอสกันมั่ง
ยอมมี่
อืม เป็นไงตังไหม ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
พอเมนูนี้ก็แบบเนี่ย
ดีขึ้นนะ
เดี๋ยว ไปลองคาราเมลกันต่อครับ คาราเมลนี่ถือว่าหวานใช้ได้นะไม่เผ็ดเลยครับไม่เผ็ดเลย เดี๋ยวผมจะลองกินอันนี้ mix เลยครับ
เออ
รสชาติมันจะหวานๆครีมๆ
เป็นไง
ก็อร่อยดีครับอร่อยดีครับ
นะครับ โอ้ โอเคครับ หลังจากที่กินกันเสร็จละ ผมให้คะแนน7เต็ม10ครับผม ด้วยที่รสชาติมันอร่อย แล้วก็ตัวซอสมันนี่สดชื่น แล้วก็ได้กลิ่นชัดเจน แต่ที่ผมให้แค่7เพราะว่าไม่ค่อยถูกคอผมเท่าไหร่ ส่วนคะแนนความประหยัดนี่ผมให้5ครับ ถือว่าเป็นทางเลือกของแต่ละคนแล้วกัน เพราะมันค่อนข้างที่จะราคาแพง